ทุกคนตอนนี้น้องเราไม่เล่น Minecraft แล้วน้องพลอยเล่นคอมแล้วว่า ไม่เล่นเกมในคอมแหละทุกคน แต่น้องเราไม่ เล่น Minecraft กับเราแล้วเราอยู่เหงาเลย อ๋อ เราทำโซฟา โซฟาในโซฟา แล้วดูหนังอะไรก็ได้ หาโซฟาก่อนนะ โซฟารุ่นทัน2025ดีกว่า นี่เราทำ นี่ ตอนนี้มีน้องเราไม่เล่นกับพวกเราแล้วแต่ก็ไม่เป็นไร ส่วนโซนนี้เป็นโต๊ะ นี่โซฟาเป็นแบบนี้เลยแปลกๆอยู่นะ แปลกๆอยู่ นี่คุณเราติดทีวีเสร็จแล้ว เฮ้ยโทรทัศน์โทรทัศน์ โทรทัศน์ ทุบกองไฟออก แต่ต้องใช้เวลานานกว่าทำเสร็จนะเนี่ยทุกคนเราพูดจริง โอ้ยเปิดสว่างเลย นี่ โอ้ทุกคนตอนนี้ จะบอกว่าเราก็ใช้เวลาลำบากนะทุกคนบางทีอะ ถ้าเรานั่งเก้าอี้อาจจะนั่งไม่ได้อะ นี่คือต้องคือแบบเนี้ย เนี่ยทำแบบนี้ได้อะคือถึงทำแบบนี้ได้ มา นี่ทุกคน นี่ นี่ เก็บมาได้อะ นี่ แล้วเราติดไฟเรา ติดกระจกธรรมดาด้วย นี่ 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 แบบนี้เลย เราหยุดทำอ่างอาบน้ำ ให้แล้วหรือไม่ก็ ปล่อยไว้เลย เตียงนอนของเราแล้วอันนี้คือห้องส่วนตัวพวกเรา นี่ ทุกคนบางคน สงสัยอยู่ใช่ไหมว่าทำไมเราชอบพูดว่างะงะอะไรแบบเนี้ย แต่เราก็ชอบพูดงะงะแบบนี้แหละทุกคนงะ นี่เลยเห็นไหมทุกคน ห้องของพวกเรา ส่วนถังพวกนี้เราเก็บน้ำไว้นะ ว่าจะได้มีน้ำกินเก็บไว้ ทิ้ง นี่ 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 เสร็จแล้ว ชุดเก็บ เราทำ เครื่องเก็บของให้พวกเราดีกว่า แล้ว เอา นี่ทำไมตั้งเยอะให้ นี่ ชุดอันที่3นี่ ตั้งหลายชุด ชุดป้องกัน หลายดาบด้วยเก็บหลาย นี่ทุกคน ให้ทุกคนเราใส่กล่องนี้ได้ เนี่ย มันทำไมเปิดไม่ได้อะ โอเคเราทุกคนเราเก็บของใส่ในนี้ตั้งเยอะเลยเดี๋ยวเราให้ดู เยอะอยู่นะแต่ความจริงอาจจะน้อย แฝง เราขอใส่ต้นไม้ด้วยมันขาดต้นไม้ไป ทุกคนมากันต่อ ทุกคนดูดิเราทำตรงนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะ ทางเดินแบบนี้ แล้วทุกคนดูตรงภายแล้วคนดู ตรงนั้นก่อนนะ เราติด แบบนี้แล้วพร้อมกับกองไฟ นี่ของที่เราเตรียมไว้ทุกอย่างตั้ง หลายอัน คลิปนี้เราขอ จบแล้วนะ